ฝนถล่มพัทลุงค่ะ จนเกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมชุมชนกลางดึก ซึ่งทางปภ.ก็ยังเตือนหลายจังหวัดนะคะ ว่ายังต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนตกหนักไปจนถึง 26 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ นี่เป็นสภาพน้ำป่าที่ไหลหลากจากเทือกเขาบรรทัด เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง เมื่อช่วงกลางดึก ระดับน้ำท่วมสูง 70 เซนติเมตรถึง 1 เมตรค่ะ เจ้าหน้าที่ต้องนำกำลังลงพื้นที่เพื่อเร่งเข้าไปช่วยชาวบ้านขนย้ายข้าวของหนีน้ำขึ้นไปไว้ที่สูง ซึ่งชาวบ้านเล่าว่าในพื้นที่พัทลุงมีฝนตกหนักต่อเนื่องเกือบทั้งวัน จนมวลน้ำเริ่มไหลบ่าเข้าท่วมหมู่บ้านตั้งแต่เวลาประมาณ 2 ทุ่ม ซึ่งน้ำมาเร็วมาก คนในบ้านต้องเร่งขนย้ายข้าวของหนีน้ำ บางอย่างก็ขนย้ายไม่ทันจมเสียหาย ถือว่าเป็นน้ำท่วมครั้งแรกในรอบ 4 ปีที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งจังหวัดพัทลุงมีฝนตกหนักต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่ 23 กุมภาพันธ์ ปริมาณน้ำฝนสะสม 12 ชั่วโมงวัดได้ที่ 140.5 มิลลิเมตร ทำให้ปริมาณน้ำในแหล่งธรรมชาติเพิ่มขึ้นต่อเนื่องหลายจุด บ้านเรือนประชาชนและพื้นที่เกษตรที่อยู่ติดแหล่งน้ำถูกน้ำหลากเข้าท่วมแล้วหลายจุดนะคะ ซึ่งทางปภ.ก็ยังแจ้งเตือน 11 จังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ ก็คือชลบุรี ระยอง ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ระวังน้ำท่วม น้ำป่าไหลหลากไปจนถึง 26 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ